เจอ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  หาใครอะพี่พี่หาใครอะพี่พี่ส่อง อาร์ พี จี หาใครครับพี่ส่อง อาร์ พี จี หาใครครับพี่ฮะพี่ส่อง อาร์ พี จี หาใครครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่ต้องมัน มันยังไม่เห็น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 กู โผล่ตัวมาโผล่ตัวมาดิอ่าโอเค อะไรอะครับพ่อหนุ่มอะไรอะครับเติมหรอเติมเติมแล้วไงอะครับก็ไม่ได้เก่งนี่หว่างันงันนะฮะก็งันงันปะวะฮะโธ่ชุดดูโหดแต่ฝีมือก็เด็กน้อยว่ะว้ายเกิน เฮ้ยมันเอาอะไรมาระเบิดกูวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะไรมาระเบิดกูวะมันเอาเครื่องบินมาระเบิดกูโอ้โห คุณพี่ขาไม่อยู่แล้วค่ะเอาเลยครับก็กราบสวัสดีกันด้วยเด้อเวฟ น้ะของเราอยู่กับเกม Roblox ใน map War Tycoon นะผมเป็นคลิปที่สองแล้วนะคลิปแรกเรา rebirth ขั้นหนึ่งไปแล้วนะผมอย่าลืมไปย้อนดูกันด้วยนะผมนี่ทุกคนผม เอ เอฟ เค ดูตังผมจะก่อนล้านเก้าครับผมเดี๋ยวอีกสักแป๊บก็น่าจะสองล้านแล้วแหละภายในพริบตาเดียวแต่ว่าเราจะมาสร้างกันยาวๆนะผมคลิปนี้เราจะสร้างกันยาวๆนะมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้ rebirth สองหรือสามไหม rebirth สองน่าจะได้แน่ๆแต่ rebirth สามจะได้ไหมมาดูกันดีกว่านะครับผมอ่าคลิปแรก rebirth หนึ่งมันจะยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่า rebirth สองกับ rebirth หนึ่งอ่ะมันจะต่างกันยังไงบ้างนะเท่าที่ผมจำได้คือไอ้พวกเนี้ยมันยังมีเหมือนกันยังไม่มีอะไรต่างเยอะโอเคซื้อปืนเดินยาวๆเดินยาวๆโอเค อาร์ พี จี โอเคกูถือ อาร์ พี จี ดักไว้ก่อนอันหนึ่งและกูขอปืนกลอีกอันหนึ่งเพื่อไว้ก่อนเพื่อมันมีใครมายิงบ้านกูอีกกูจะได้ยิงแม่งเลยและสวมชุดเกราะไปเลยโอ้โห แม่งไม่ผ่าน คิว ซี ในการเลือกไซส์จะจัดนะเดินชิวจะจัดนะครับผมโอเคขอใส่ชุดเกราะขั้นสามแป๊บ แล้วมันใส่ซ้อนกันอย่างนี้เลยเหรอกูถามจริงๆ เฮ้ยตังหมด What the heck กูมีอยู่สองล้านมันไม่พอทุกคนระหว่างรอตัง เอ เอฟ เค นะผมเรามาสร้างโรงรถกันดีกว่านะผมจะเอารถไปเกียนชาวบ้านนะครับผม spawn มาเลยสักคันหนึ่งอ่ะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมซื้อลืมซื้อโอเคเออซื้อแม่งให้หมดไปเลยโอเคสองคันเนาะลูปเอออะไรไม่รู้กูสร้างแม่งไว้ก่อนเอามาสักคันหนึ่งนะครับผมเอาไปเกียนชาวบ้านกันดีกว่ากูไปหาไอ้พวกที่มาเดินเล่นขับรถเล่นดีกว่า Capture Point ไป Capture Point ดีกว่าเออฟาร์มเงินธงละ แปดพัน โคตรดีเพื่อได้ปะทะด้วยร่างกายอยากปะทะจะจัดวันเนี้ยปืนพร้อมไม่เหมือนคลิปที่แล้วกูบอกเลยไม่เหมือนคลิปที่แล้ววันนี้กูมาพร้อมกับปืนมันต้องมีคนเฝ้ามันต้องมีคนเฝ้า Capture Point เนี่ยทุกคนเชื่อผมเชื่อผมผมมาเอาเอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ มาโอเค reload ให้พร้อมและวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปเอ่ออาจจะมีคนเนียนอยู่ก็ได้นะผมต้องเช็คให้ดีก่อนที่เราจะยึดนะ เข้าขวาเข้าบนเลยขึ้นบนขึ้นบนเช็คเช็คเช็ค ไม่มีจริงเปล่าธงสีฟ้านะครับผม ผม ไม่ไม่ชัวร์เลยวะเช็คหลังไอ้นี่ดิ ไม่มีจริงทุกคนโอเคผมจะยึดธงแล้วนะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเอารถถังขับมาข้างหน้านั้นมีคนเอารถถังขับมาข้างหน้านั้น ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนโอเคไปแล้วกูยึดธงต่อเลยไม่รอแล้วนะยึดต่อไม่รอแล้วนะยึดต่อไม่รอแล้วนะเออ แปดพัน เป็นของกู แปดพัน เป็นของกู เรียบร้อยสวยงามตั้งจงขึ้นมา เออสวยมีใครจะมายึดกลับไหมล่ะฮะเราต้องปะทะกันหน่อยละนะอยากยิงคนนะคลิปเนี้ยเฮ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 ้ยมีคนขโมยถังน้ำมันมีคนขโมยถังน้ำมันยิงแม่งเลยเออกูห้าวจัดจัดอ่ะกูบอกเลยกูห้าวจัดจัดอ่ะไปไหนไปไหนโอ้โหมันขับรถเร็วไงมันขับรถเร็วไงกูตามกูตามกูบอกเลยมึงเอาถังน้ำมันไปอ่ะเฮ้ย เฮ้ย มัน โอ้โหแม่งสายเติมนี่ว่า ไม่เล่นด้วยละอยากยิงคนนะคลิปเนี้ยไปอ่ะเฮ้ย ใครหน้าไหนบังอาจมาแย่งธงกูวะฮะมึงมึงมึงบอกมาดิใครหน้าไหนบังอาจมาแย่งธงกู มึงเตรียมตัวตุยแล้วใช่ไหมมาแย่งธงกูเนี่ยฮะเตรียมตัวรับสิ่งที่จะตามมาแล้วใช่ไหมอยู่ไหนตัวมึงอยู่ไหนซ่อนอยู่ไหนซ่อนอยู่ไหนไม่มีเหรอไม่มีนะ ส่วนโดนนะโดนนะ ไม่ต้องมัน มันยังไม่เห็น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 กู โผล่ตัวมาโผล่ตัวมาดิอ่าโอเค อะไรอะครับพ่อหนุ่มอะไรอะครับเติมหรอเติมเติมแล้วไงอะครับก็ไม่ได้เก่งนี่หว่างานงานน่ะฮะก็งานงานปะวะฮะโธ่ชุดดูโหดแต่ฝีมือก็เด็กน้อยว่ะว้ายเกิน เฮ้ยมันเอาอะไรมาระเบิดกูวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะไรมาระเบิดกูวะมันเอาเครื่องบินมาระเบิดกูโอ้โห คุณพี่ขาไม่อยู่แล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้วค่ะมันแค้นแน่มันแค้นแน่มันมาแน่กูบอกเลยว่ามันมาแน่ มันยึดธงแล้วธงลงมาแล้วธงลงมาแล้วมันยึดธง อะไรอ่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะอุ้ยมันยิงไม่โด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 นผมยิงไม่โดนผมยิงมันไม่โดนผมยิงมันไม่โดนผมยิงไม่โดน มาดิมาดิมาดิกูเล่นอย่างกับเคาน์เตอร์อ่ะกูเล่นอย่างกับเคาน์เตอร์อ่ะมาดิ เฮ้ยระเบิดแฟลชโอ้โหกูโดนเต็มเต็มกูโดนระเบิดแฟลชเต็มเต็มกูตายไหมไม่ตายกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่มาดิมาดิมาดิ โดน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  ผมยิงมันโดนนะ ลอยหลัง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  ลอยหลังลอยหลัง ระวังตายนะจ๊ะอ้าวมันขึ้นชั้นสองแน่ทรงเนี้ยทรงเนี้ยกูรู้เลยมึงหายตัวไปมึงขึ้นชั้นสอง ไปซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยตกใจหมดไอ้บ้า กูจะไม่ยอมหรอกกูบอกเลยยังไงกูก็จะยึดธงเป็นของกู มามากูจะยึดกลับกูจะยึดกลับเออวิ่งผ่านแป๊บ มีใครโผล่ตัวมาไหม วิ่งผ่านแล้ว ไม่มีคนโผล่หัวมาแสดงว่า มันไปแล้วเอ๊ะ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  เรียบร้อยยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะ มาหากูไหมกูถามหน่อย เฮ้ย เฮ้ยมึงเอา อาร์ พี จี ยิงกูมาเลยเหรอจากไหน เมื่อกี้ผมเกือบโดน อาร์ พี จี ยิงโอ้ข้างบนข้างบน ข้างบนเหรอข้างบนเหรอมันยังอยู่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 มันจะรอฆ่าผมมันจะรอฆ่าผมผมรู้กูรอตรงประตูนี่เลยมามามามึงออกมา เจอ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  หาใครอะพี่พี่หาใครอะพี่พี่ส่อง อาร์ พี จี หาใครครับพี่ส่อง อาร์ พี จี หาใครครับพี่อะพี่ส่อง อาร์ พี จี หาใครครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไอ้หนุ่มโดนผมยิงหน้าแตกไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าผมไม่มีอะไรให้สร้างแล้วอะกูกดไกด์ดิอ๋อโอเคชี้ไปเอออ๋ออ๋ออันนี้ rebirth หนึ่งแล้วกูซื้อได้
โอเค
อ่าโอเค มันเป็นไม่เป็นสีเขียวให้กูเลยนะมึงเป็นสีเหลืองแล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะโอเคกดไกด์ได้ก็ดีกูจะได้ไม่ต้องเดินหา ชี้ไปเลยชี้ไปเลยอันนี้คืออะไรลงรถที่ใหญ่ขึ้นนะทุกคนอันนี้คือต้อง rebirth ขั้นหนึ่งก่อนนะถึงจะสามารถสร้างได้นะครับผมเอาไว้แต่งรถเหรอ เอ ที วี เอ่ออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือรถนะครับผมเอ่อสามารถ spawn ด้วยตรงนี้ โอ้นี่มันรถเอาไว้รบสงครามชัดๆอย่างชอบเลย ยูนิฟอร์ม เออที่ฮิวเลือด ของดีอันนี้ของดีอันนี้ปืนปืนกลเนาะมาครับผมสร้างอันสุดท้ายกันดีกว่านะปืนไรเฟิลโอเค rebirth ใช้ตังค์ห้าแสนโอเคได้เลยไม่มีปัญหารอแป๊บผมลอง spawn รถมาเล่นทุกคนมันต้องเล่นกับเพื่อนว่ะเพราะว่ามันต้องมีคนขับคนหนึ่งกับคนยิงปืนคนหนึ่งอ่ะดูดิเห็นปะมันคนละคนกันอ่ะมันคนขับมันไม่สามารถยิงปืนได้มันต้องมีคนนั่งข้างบนด้วยถึงจะยิงได้แม่งเอ้ยเฮ้ยลองออกไปยิงบ้านตรงข้ามไหมเออลองออกไปยิงบ้านคนอื่นดีกว่าวะมึงโดนกูแน่กูจะยิงเครื่องผลิตเงินของมึงให้พังเหมือนกับที่กูเคยโดนแกล้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วหนักมากๆนะครับผมเออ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 ไม่รู้ว่าปืนไอ้รถอันนี้แรงไหมขอใช้ปืนใช้ปืนกระโดดขึ้นไปสิหลังรถอ่ะเออ ขึ้นไปหลังรถมึงจะจมหามมึงหรอ เฮ้ย What the heck เกม กระจอกเกิน มา เฮ้ย ได้อยู่ damage ได้อยู่ damage เข้าอยู่นะครับผม สนุกแน่ สนุกแน่ กูบอกเลยสนุกแน่ ไว้ กระสุนหมด reload โอเค ได้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา สักบ้านอ่ะ วันนี้กูบอกเลยกูต้องได้สักบ้านอ่ะ เอ้ย มันเป็นความแค้น เมื่อคลิปที่แล้วของกู ขอเถอะ เอาไปลงกับใครก็ได้นะ เรียบร้อย แตกเรียบร้อยครับผม แล้วเราก็ต้องยิง เออยิง ยิงประตูรั้วมันด้วย ยิงประตูรั้วมันด้วย เรียบร้อย ปังแล้วไง ประตูรั้วมึงปังแล้วไง เสร็จโจรดิครับ อุ้ยมันถ้ามันจะ rebirth เยอะอยู่นะ แต่ว่าเหมือนมันจะ เอ เอฟ เค นะทุกคน ผมน่าจะสอยไอ้พวกนี้ของมันได้ เสียงดังไปไหม เสียงดังไปไหม ปืนอันนี้ไม่แรงว่ะ ต้องเอาปืนรถยิงว่ะ กูจะยิงให้พัง ให้พังเลย กูยิงให้พัง เออ ปืนนี้แรงกว่า เยี่ยม เอามายิงนี่แหละดีแล้ว เฮ้ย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 โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาพ่อหนุ่มเบาเบาเบามาจากไหนวะเนี่ยฮะ มึงมาจากไหนเนี่ย มึงมาจากไหน เลือดกูจะหมดเอา เลือดกูจะหมดเอา โอ้ยใจเย็นๆพ่อหนุ่ม อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี มันมี cooldown พ่อหนุ่ม เอ้ยรถกูไหม้ไปแล้วไง ประเด็นคือรถกูไหม้ไปแล้วไง ไม่เป็นไร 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 บอมก่อน กูบอมก่อนไป กูบอมก่อนไป โดนกูไป โดนกูไปอีกทีอะ อีกเครื่อง อีกเครื่องครับผม เรียบร้อย ผมจัดไปสามเครื่องนะ แล้วผมจะขออยู่แถวนี้ เอ้ย มันมา มันมา มา มา แอบแป๊บ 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 เนียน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  มันไม่รู้หรอก มันไม่รู้กูแอบอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่เห็น ไม่เห็น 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 มันไม่เห็นกู มึงไม่เห็นกู ไม่เห็นกู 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 เสร็จดิ เสร็จดิ เสร็จโจร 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 อือหือ อาร์ พี จี มันไม่แรงไอ้น้อง มึงรู้หรือเปล่าว่า อาร์ พี จี เกมเนี้ยโคตรกากกว่าปืนกลเลยไอ้น้อง กูยิงเครื่องต่อไม่รอแล้วนะ ยิงเครื่องต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ย โดน อุ้ย กูโดนแล้ว อันเนี้ย อันเนี้ยกูโดนปืนมันยิง น็อกเลย มันซ้ำกูด้วยไง เครียดแค้นจัด <laughs> โอเค น่าจะได้ ห้าแสนเรียบร้อยครับผม อ่ะ มา rebirth ขั้นที่สองกันเถอะ เย้ วิธีเล่นแรกๆนะทุกคน เราอย่าเพิ่งไปสร้างชั้นสองเว้ย ไม่งั้นอ่ะ ไอ้เกาะที่เอาไว้คุ้มหัวกะลาของเราอ่ะ มันจะหายไปเว้ย เราต้องสร้าง เอ่อ ไอ้พวกที่ขุดน้ำมันเนี่ย ให้ดีที่สุดก่อนนะ แล้วค่อยไปปลดล็อกเกาะนะครับผม ไม่งั้นเราจะโดนไอ้คนอื่นอ่ะลุมยิงนะ ควรไปสร้างไอ้ที่ขุดข้างนอกดีให้เสร็จด้วย
โอเค
ไม่งั้นมันจะเล่นยากมากๆ เนี่ยตรงเนี้ย เอาจริงนะ และไอ้สรุปรถยิงระเบิดเนี่ย ไอ้ rebirth หนึ่งเนี่ย อยู่ไหนวะ กูยังไม่ได้ขับ มึงด้วยซ้ำปะทุกคนถ้ารู้ว่าบอกผมหน่อยนะไอที่มัน unlock ตรงเนี้ยผมจะไปเอามันได้จากไหนนะครับผมเพราะว่าผม rebirth หนึ่งไปแล้วตามเมื่อกี้และผมยังไม่เห็นไอ้รถยิงระเบิดด้วยซ้ำโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมถ้าเกิดว่าไปต่อ rebirth สามกลัวว่าคลิปมันจะยาวกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไป เอ เอฟ เค หลังไมค์เก็บตังรอเอาไว้คลิปหน้านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา rebirth ขั้นที่สามกันในคลิปหน้านะครับผมรอติดตามได้เลยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะถ้าอยากเล่น map นี้ผมจะขอทิ้งลิงก์ map เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันผมลองมาเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye